แนวไหนละมันสุขใจเจ้าแนวไหนละมันสุขใจเจ้าเมื่อเห็นเขาสิก็พี่สิก็พี่ละสิก็พี่ฮักสุดชีวิตห้ามน้องบ่ได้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 แนวไหนละมันสุขใจเจ้าแนวไหนละมันสุขใจเจ้าเมื่อเห็นเขาสิก็พี่สิก็พี่ละสิก็พี่ฮักสุดชีวิตห้ามน้องบ่ได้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 ไปเลยลาบ่ว่ายังเก็บภาพความหลังไว้ดูต่าง เอาที่เธอคิดว่าสบายใจ เจ๊เจ๊
ค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงหกค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะคะ โอ้ยปากหลายเลยแต่ละกะขอบคุณตุ๊กตาน่ารักน่ารักจากแม่ๆนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณจ้า
ครับผมดนตนดลสวัสดีพี่น้องนะครับผมชาวศรีบุญเรื่องนะครับสุขุสุขคนนะครับขอขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะครับผมจากพี่จากน้องสุขุสุขคนนะครับผมจังไหนกะขอฝากให้พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้เด็กหน่อยสองคนนี้เด้อพี่น้องครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็อย่าถิ่มอย่าปาเด็กน้อยสองคนนี้เด้อจ้า
น้อ ย